สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ วันนี้คุณรตีพามาดูวิธีการเดินทางของพวกเราในคราวนี้นะคะ ซึ่งเราจะมาขึ้นเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็อยากจะขับรถยนต์ส่วนตัวมาจอดไว้ที่ใดสักแห่งหนึ่ง บริเวณใกล้ๆสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ คือพวกเราออกจากบ้านแต่เช้ามาเลยนะคะ ไม่อยากนั่งรถแท็กซี่หรือรถโดยสารอะไรประมาณเนี้ยก็เลยขับรถส่วนตัวออกมา ทีนี้การขับรถส่วนตัวมาที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย แล้วเราจะจอดค้างคืนจอดไว้หลายวันนะคะเขาก็มีที่รับฝากรถค่ะ ภายในอาคารที่จอดรถสนามบินสุวรรณภูมิ หรือที่จอดรถด้านนอกของสนามบินสุวรรณภูมิก็มี แล้วก็ที่จอดรถของเอกชนก็มีให้บริการอยู่หลายที่นะคะ แต่ในวันนี้พวกเรามาจอดที่ รับฝากรถหรือที่จอดรถ ที่อยู่ใกล้ๆกับสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ชื่อว่า Airport Car Parking นะคะนี่ค่ะสัญลักษณ์ของเขาเป็นสีฟ้าๆการจอดรถของพวกเราคราวนี้ก็เริ่มต้นจากการค้นหานะคะ เริ่มแรกเราดูที่จอดรถของสนามบินสุวรรณภูมิ ก็มีจอดในอาคารวันละ 250 บาท แล้วก็จอดด้านนอกนะคะ วันละ 140 บาท ซึ่งจอดด้านนอกเนี่ยเขาจะมีรถ shuttle bus รับส่ง ทีนี้พวกเราก็ดูอีกที่ใหม่นะคะ เป็นของเอกชน ก็มาเจอตรงนี้แหละค่ะ เขาบอกค่าจอดวันละ 100 บาท เราก็เลยโทรมาถามนะคะ เขาก็ให้ add ไลน์เข้าไป ก็คุยก็แชทกันทางไลน์ได้รายละเอียดเสร็จสรรพ พวกเราก็ตกลงจองนะคะ จากวันที่เท่านี้ถึงวันที่เท่านี้แจ้ง แอดมินเข้าไป หลังจากนั้นเราก็ต้องโอนเงินค่าจอดรถเลยนะคะ เขาก็จะแจ้งเราว่าพอถึงวันที่เราแจ้งว่าเวลาเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ที่เราจะมาจอดรถ แล้วก็เรากลับมาวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ประมาณเนี้ยเขาก็คำนวณออกมาว่าเป็นจำนวนกี่วัน แล้วก็ให้เราจ่ายเงินตามนั้น การจ่ายเงินก็โอนเงินมาเลยนะคะ เขาจะให้เลขบัญชี พวกเราก็โอนเงินมาจ่ายล่วงหน้าเสร็จสรรพเรียบร้อย ถ้า 10 วันก็จ่าย 1,000 บาท หลังจากนั้นก็คือ นำรถเข้ามาจอด แล้วไปสนามบินยังไงนะคะ การไปสนามบินก็คือที่ลานจอดรถเนี่ยเขามีรถรับส่งนะคะ รถรับส่งในที่นี้ก็คือเป็นบริการของทางที่จอดรถเขา แต่เขาคิดค่าส่งเนี่ยคือคนที่ 1 หรือคนแรกนะคะ100 บาท คนที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ถ้ามาในรถคันเดียวกันเนี่ยคนละ 50 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไป 2 คนเราก็จ่ายค่ารับส่งเนี่ยคนละ 150 บาท คือไป 150 แล้วก็ขากลับ 150 บาท ตอนเรากลับมานี่นะคะ เราก็โทรแจ้งเขาตอนเครื่องลงแล้วนะคะ ว่าเรามาถึงแล้วเครื่องลงแล้ว แต่เราจะต้องไปรับกระเป๋าก่อน พอเรารับกระเป๋าเสร็จเราก็โทรแจ้งทางคนมารับอีกทีหนึ่งเขาก็จะขับรถมารับเรา นี่ก็คือวิธีการนำรถไปจอดหรือไปฝากที่จอดรถใกล้เคียงกับสนามบินสุวรรณภูมิ อันนี้คือที่จอดรถของเอกชนนะคะ แต่ถ้าใครจะจอดของสนามบินเลยก็คือจอดค้างคืนหรือจอดระยะยาวเนี่ยมี2แบบ 2 ราคา ก็คือถ้าจอดในอาคารวันละ 250 บาท ถ้าจอดนอกอาคารวันละ 140 บาท แต่ต้องนั่งรถ shuttle bus ไปแล้วก็มานะคะ และถ้าเราต้องการจอด รถหรือฝากรถไว้ระยะยาวหรือจอดค้างคืนหลายวันนี่ของเอกชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับสนามบินสุวรรณภูมิเขาก็มีเยอะแยะมีหลายที่นะคะ ลองค้นหาดู แต่เท่าที่คุณรตีใช้บริการของที่ฝากรถตรงนี้นะคะ คือของลานจอดรถชื่อว่า Airport Car Parking เขาก็บริการดีนะคะเราติดต่อมาเสร็จสรรพเขาก็จะบอกหมายเลขที่จอดรถของเราเลยว่าเข้าไปจอดที่หมายเลขที่เท่านี้ ก็บอกทางชัดเจนด้วยนะคะ อันนี้แต่ขอบอกเลยนะคะว่าถ้าจะมาจอดรถของเอกชนแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะ ตรง Airport Car Parking เนี่ยเราต้องจองมาล่วงหน้าค่ะ เขาไม่รับ Walk in นะคะ และนี่ก็คือรายละเอียดต่างๆ ในการไปจอดรถค้างคืน หรือฝากรถค้างคืนจอดหลายวัน ที่บริเวณลานจอดรถทั้งของสนามบินสุวรรณภูมิ และของเอกชนใกล้เคียงกับสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทยค่ะ